พลังประชารัฐเกิดขึ้นอย่างไรล่ะพรรคพลังประชารัฐไปดึงคนที่เป็นผู้อุปถัมภ์ในท้องถิ่นฝ่ายที่จัดตั้งรัฐบาลแกนนำ รู้จักระบบอุปถัมภ์ดี เขาก็รู้ว่าไอ้สองกลุ่มนี้มันไม่ได้อุดมการณ์เดียวกันหรอกแต่มันหาผลประโยชน์มารวมกัน ก็จับมันฉีกซะเลยไหมล่ะ ก็เลยออกมาว่าวงษ์สุวรรณไม่ไม่เอา พอผลประโยชน์มันไม่ลงตัว สองกลุ่มอุปถัมภ์แยกกัน ถ้ากลุ่มใหญ่กว่าเป็นหัวหน้าก็ง่ายกว่า แต่ไอ้หัวหน้าดันมีฐานเล็กกว่า ไอ้เลขามันดันมีฐานใหญ่กว่ามันก็เสียงดังดิ ผมไม่เคยแปลกใจนะครับ ผมเห็นพลังประชารัฐ แม้กระทั่งในเพื่อไทย หรือจะเป็นพรรคอื่น ผมคิดว่าถ้าเข้าใจพรรคการเมืองของไทยเนี่ยและเข้าใจระบบอุปถัมภ์ ให้ดีเนี่ย ก็จะเข้าใจ ผมคิดว่าพรรคการเมืองคือที่รวมของผู้อุปถัมภ์ในสังคมไทย มีอำนาจจะคุ้มครองป้องกันผู้ที่มาเป็นลูกน้อง และผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์ ก็อาศัยจำนวนเยอะเพื่อดันนายให้มีอำนาจถ้านายมีอำนาจเราก็จะได้ตามแห่ไปด้วย มันเป็นการรวมตัวของคนที่ต่างสถานะกันต่างชนชั้นกัน รวมเข้าด้วยกัน ไม่ใช่รวมในแนวนอนแต่รวมคนที่ต่างกันรวมเข้าด้วยกัน เพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ภายในกลุ่ม ระหว่างคนที่ต่างกัน ที่จะ สร้างผลประโยชน์ด้วยกันแล้วก็แบ่งกัน ผมคิดว่าทหารเนี่ยเขาเข้าใจดีเพราะทหารเนี่ยจะอยู่กลุ่มอุปถัมภ์แบบนี้พอนายขึ้นลูกน้องขึ้นเป็นแถบหมดเลย ในพรรคการเมืองไม่ต่างเลย จะมีนายคนหนึ่งแล้วก็มีลูกน้องที่อยู่อยู่ในกลุ่มอุปถัมภ์ นายก็จะเอื้อเฟื้อทำอย่างไรที่จะทำให้ลูกน้องได้รับเลือกตั้งเป็นสส สสทั้งนี้ก็จะต้องตอบแทนบุญคุณนาย โดย ให้นายหรือหัวหน้า หัวหน้ามุ้งที่เขาเรียกกัน ได้ไปเป็นรัฐมนตรีหรือได้ได้ไปมีอำนาจเพื่อที่จะไปเอาผลประโยชน์มาแบ่งปันกันในกลุ่มอุปถัมภ์ พรรคการเมืองที่เกิดขึ้นกลายเป็นเอากลุ่มอุปถัมภ์นี้หลายๆกลุ่มเข้าด้วยกัน ซึ่งพรรคการเมืองที่ใหญ่อย่างพรรคไทยรักไทยเก่าหรือพรรคพลังประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยก็เป็นการรวมตัวของคนที่อยู่ในกลุ่มอุปถัมภ์ที่สื่อมวลชนไปเรียกกันว่าบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ก็คือบ้านใหญ่ที่มีลูกน้องไอ้บ้านเล็กเนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้บ้านใหญ่ เพราะฉะนั้นบ้านใหญ่คนหนึ่ง ดูแลเขาเรียกดูแล ดูแลเลือกตั้งต้องใช้เงินใช้ทองใช้ อะไรต่ออะไรบารมีของนายยังไง ก็ได้เป็นสส และถึงเวลาก็ต้องตอบแทน ถ้าคุณวิเคราะห์ได้อย่างนี้ คุณก็จะเห็นว่าพลังประชารัฐเกิดขึ้นอย่างไรล่ะ เกิดขึ้นหลังรัฐประหาร เมื่อมีรัฐธรรมนูญปีหกสิบ และพลังประชารัฐ ก็มาจากการผู้ก่อตั้งก็เป็นทหาร ซึ่งเข้าใจระบบอุปถัมภ์ดี ไม่ยิ่งหย่อนไปกับพรรคไทยรักไทยเดิม ต่างคนต่างใช้ระบบอุปถัมภ์ทั้งคู่ พรรคพลังประชารัฐ ก็เลยไปดึงคนที่เป็นผู้อุปถัมภ์ในท้องถิ่น ผู้มีอิทธิพลหรือมีเงินหรือมีลูกน้องจำนวนหนึ่งมา เยอะหน่อยกลุ่มนี้ก็เป็นเลขา กลุ่มใหญ่สุดก็จะได้เป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็จะมีกรรมการบริหารพรรคหรือตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ บางคนไม่ยอมรับตำแหน่งบริหารอะไรทั้งสิ้นในพรรค แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามได้ร่วมรัฐบาลจัดตั้ง ตัวหัวหน้ากลุ่มนี่แหละหัวหน้ากลุ่มอุปถัมภ์เนี่ยต้องขอเป็นรัฐมนตรี แล้วเมื่อเป็นรัฐมนตรีแล้วคุณลองคิดดูมันจะทำงานยังไง โอ้ลูกน้องมันก็มาแล้วทีนี้ ถึงเวลาข้าบ้างนะข้าหนุนเองขึ้นเป็นรัฐมนตรีถึงเวลาข้าบ้างคนเป็นรัฐมนตรีในระบบอุปถัมภ์เป็นคนที่น่าสงสาร เพราะคุณจะถูกวิ่งเต้น คุณจะถูก ขอร้องอยู่ตลอดเวลาให้ช่วย เดี๋ยวฝากลูกเข้าโรงเรียนเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวฝากน้องหรือใครไต่เต้าขึ้นดำรงตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ใครจะเป็นอธิบดีใครจะเป็นปลัดกระทรวงแล้วมันจะมีเวลาที่จะมานั่งคิดที่จะทำงานตามหลักการธรรมาภิบาลจริยธรรมกฎหมายที่จะทำให้ประเทศชาติมันไปได้ แล้วแต่ละกลุ่มพวกนี้ ก็ไปกดดันต่อนายก ตกลงคนที่เป็นนายกเนี่ยน่าสงสาร ถ้าไม่เข้าใจระบบอุปถัมภ์อีก เดี๋ยวมันก็จะมากลุ่มนี้มาเดี๋ยวก็มากลุ่มนั้นมาเดี๋ยวก็มากลุ่มนี้มา แล้วถ้าเราอยากอยู่ตำแหน่งเราก็ต้องยอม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 ไป แล้วยอมอะไรครับก็ไปพยายามหาช่อง งบประมาณแผ่นดิน ตรงไหนที่จะเอามาไปลงพื้นที่ไหน ไปทำอะไรพื้นที่ไหน แล้วก็เขียนโครงการให้มันดูดี มันก็เป็นอย่างนี้ นั้นผมจึงไม่แปลกใจว่าทำไมพลังประชารัฐพอผลประโยชน์มันไม่ลงตัว สองกลุ่มอุปถัมภ์แยกกัน บังเอิญเที่ยวนี้เขาได้คนมาสี่สิบกว่าคน กลุ่มหนึ่งมันใหญ่กว่า แต่บังเอิญเป็นเลขา ถ้ากลุ่มใหญ่กว่าเป็นหัวหน้าก็ง่ายกว่า แต่ไอ้หัวหน้าดันมีฐานเล็กกว่า ไอ้เลขามันดันมีฐานใหญ่กว่ามันก็เสียงดังดิ ฝ่ายที่จัดตั้งรัฐบาลแกนนำ รู้จักระบบอุปถัมภ์ดี เขาก็รู้ว่าไอ้สองกลุ่มนี้มันไม่ได้อุดมการณ์เดียวกันหรอกแต่มันหาผลประโยชน์มันรวมกัน ก็จับมันฉีกซะเลยไหมล่ะ ก็เลยออกมาว่าวงษ์สุวรรณไม่ไม่เอา ตกลงเลขากับกลุ่มก็ เอาเขาไม่เอากูเอาเป็นไม่ได้ก็เอาน้องเอาลูก ถ้ามันขาดคุณสมบัติก็ไปเอาคนอื่นมาทำมา เพราะระบบอุปถัมภ์ก็เป็นอย่างนี้